ถ้าพวกเราจำรูปแบบวิธีได้เนี่ยมันจะง่ายต่อการหานะ จะง่ายขึ้น ทีนี้ มาดูค่ะ วิถีที่เป็นโทสะ นะ
ครับครับ
วิถีที่เป็นโทสะเนี่ยพอแยกออกมาแล้ว ภวังค์เท่ากันใช่ไหมคะ
เท่ากันครับ
วิธีนี้ดูแม่ดูต้นแบบก่อน เนาะ ได้ละภวังค์เท่ากันแล้วก็1 2 2 3 1
ครับ
มาเท่ากันเลยนะแล้วโทสะ แยกออกมา แต่โทสะตรงนี้เนี่ยดูนะคะ ตถา จากข้างบนตถา11 เป็น
6 บวก 5
เป็นโสมนัส5ใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นอุเบกขา
ขา ใช่
ตอนนี้เอาอุเบกขาเนี่ย เอามาเป็น
โท
ตัวรับต่อจากชวนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีเหตุผลเนาะ เวทนาเขา ต้องไม่ขัดกัน
ใช่ครับ
นะคะเวทนาต้องไม่ขัดกัน
โทสะก็ต้องเป็นเวทนา
ใช่ค่ะ ภวังค์แรกภวังค์หลังเท่ากัน นะวังแรกวังหลังเท่ากัน ดูต่อนะคะ วิถีที่เป็น รูปภวังค์5กับกามอุเบกขาภวังค์6เอาภวังค์จาก10ใช่ไหมคะ เอาภวังค์จาก10เนี่ย มาแยกใช่ไหมคะ
ห้า
ภวังค์จาก10มาแยก ได้6กลับมาตรงนี้ อีก4นะคะ กามโสมภวังค์4นะ เอาภวังค์มาแยกเพื่อที่จะแสดง โทสะ นะคะเห็นไหมแสดงโทสะอีก2วิธี ทันนะคะคุณรัฐเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยเขียนนะคะ เนี่ยค่ะ เอาตรงเนี้ย แยก มาแสดง โทสะอีก2วิธี อันนี้ยังไม่ได้บอกเหตุผลมากใช่ไหมคะแค่เอาให้เห็นว่าแยกมา แล้วภวังค์ ปกติที่พูดไปก็คือ10เอามาแยกเป็น6กับ4เข้าใจนะคะ เราจำรูปแบบให้ดีนะ ถ้าจำรูปแบบไม่ได้เดี๋ยวมันจะแบบ มันจะงงตลอดสาย <laughs> ดูต่อค่ะ วิธีนี้เนี่ยมาดูวิธีที่2ใหญ่ก่อน
ครับ
แสดงรูปภวังค์5กับกาม
อุเบกขาภวังคจิต6ใช่ไหมคะ แสดง2
นะคะ มาดูรูปแบบวิถีรูปภวังค์5รูปภวังค์5กับอุเบกขากามอุเบกขาภวังคจิต6เนี่ย ดูตัวเลขข้างบนนะคะปะจักสัมสันวุนะ ตัวเลข1 2 2 3 1นะคะ ชวนะเต็มที่29เหมือนกัน เป็นกามะชวนะ29แต่ตรงนี้ไม่มีตถา สังเกตนะคะ วิถีชุดนี้ไม่มีตถา สิ้นสุดที่ชวนะ
ข้างบน
เนี่ยมีตถาเห็นไหมคะ สิ้นสุดตถา แต่ข้างล่างเนี่ยเป็นชวนะแต่วิถีเนี้ยเป็นอติมหันตารมตถารมนวาระนะ แต่ว่ามันมีเหตุหลายๆอย่างที่ทำให้ตถาเกิดต่อไม่ได้ นะคะตถาเกิดต่อไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีว่า เพราะอะไรเขาเกิดต่อไม่ได้อย่างเงี้ยนะ ทีนี้นำเอา5มาขยายเป็นรูปแบบวิถีอีกรอบหนึ่ง5นี้ก็คืออันนี้นะคะรูปภวังค์5 6กามอุเบกขาภวังคจิต6นี่แหละนะคะ เอามาแตก โดยการที่รูปภวังคจิต5ตัวเลขเขาจะเหมือนเดิม1 2 2 3 1นะคะเหมือนเดิม แต่ชวนะจะเหลือ27
โทษครับ
โทสะเอาออกเพราะว่าอันนี้ท่านบอกว่าให้เหตุผลว่าเป็นจิตประจำตัวของพรหม จิตประจำตัวของพรหมนะเพราะนั้นท่านบอกว่าพรหมเนี่ยโทสะ จะไม่เกิดอันนี้อย่างหนึ่งแล้วก็โทสะเนี่ยเกิดอยู่ในกามภูมิเป็นจิตที่เกิดอยู่ในกามภูมิแน่นอน
ต้องอาศัย
เรียกว่าอาศัย วัตถุเกิดแน่นอนด้วย
ขออนุญาตพระอาจารย์
ค่ะ
ไม้นั้นมีหลายอันนะไม้ชี้
ต่อนะคะ ได้ละรูปแบบนะคะถึงตรงนี้ภวังค์แรกภวังค์หลังเท่ากัน นะ ส่วนกามอุเบกขาภวังคจิต6นะตัวเลขต่างละ เนาะ ให้ดูตัวเลขก่อนจำตัวเลขก่อน เดี๋ยวจะมีอารมณ์ที่จะต้องพูดอีกรอบหนึ่งค่อยๆพูดทีละอย่าง เนาะ ตัวเลขมีถ้าอุเบกขาภวังค์6ตัวเลขมี1นะสังเกตนะคะ ตรงนี้จะเป็นโทสะ เพราะเหมือนกับว่าเอาโทสะข้างบนมาแสดงใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยไม่มีตถาละ นะตรงเนี้ยแสดงไปแล้วแสดงตถาไปแล้วนี่ไม่ต้องไม่มีละตถา นะคะวังแรกวังหลังเท่ากัน ให้สังเกตแค่นั้นเองนะคะ
สังเกต
ตัวเลขจะได้จำได้นะคะ กามอุเบกขา4ก็อย่างที่บอกว่ามาจาก10แยกออกมา เลข1เหมือนกันเลยค่ะ กาม อุเบกขาภวังค์6กับกามโสมนัสภวังค์4ตัวเลขเหมือนกันนะคะ โทสะเหมือนกัน ชวนะเหมือนกัน แต่ตรงนี้มีอาคันตุกะภวังค์
ครับ
นะมีอาคันตุกะภวังค์ นะคะ 5ภวังค์แรกภวังค์หลังเท่ากันเลข4เนาะ ในรูปแบบของวิถีตรงนี้เนี่ย มีใครไม่ทันมั้งคะ คุณรัฐทันไหม <laughs> เริ่มแรกก่อน ภวังค์มีทั้งหมดที่ท่านแสดง
10
นะ ฟังหัวข้อนะท่านแสดง5ทวารก่อน ตาหูจมูกลิ้นกาย
อ่า
ปัญจทวาร คุณรัฐมีตานะ
อุ้ย
คุณรัฐมีหูนะ คุณเอกมีจมูกไหม <laughs> คุณเอกมีลิ้นไหม
คุณแสดงเป็นมีตาไหม
<laughs> ทุกคนมีกายไหม <laughs> ทุกคนมีกายไหมมีนะ
มีครับมีครับ
ย้อนกลับมาที่ตัวเอง
ครับ
มีตาหูจมูกลิ้นกายเหมือนกัน
ครับ
อันนั้นเรียกว่าทวารห้า
ครับ
ทวารทั้งห้าเนี่ยเกิดจากกรรมเก่าก่อน ถ้าเราไม่มีกรรมเก่าเราจะไม่ได้สิ่งนี้มาเป็นผล
ครับ
ตาดีนะตาไม่บอดตาดีหูไม่หนวกหูได้ยินเข้าใจเนาะ
ครับผม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เรียกว่าทวารเพราะว่าเขามี ตัวที่เรียกว่าจิตกับเจตสิกเนี่ยเข้าไปอาศัยซึ่งก่อนที่เขาจะถูกอาศัยนะเขาเป็นปสาทะ
ครับ
จำได้ไหม
จำได้ครับ
ปสาทรูปทั้งห้า
ใช่ครับ
จักขุปสาทะโสตปสาทะฆานปสาทะชิวหาปสาทะ
ครับ ครับ
กายปสาทะใช่ไหม
ครับ
ก่อนหน้านั้นเขาเป็นปสาทะ แต่พอเขาถูกมาอาศัย จำได้ไหมคะย้ำๆอีกทีหนึ่งพอถูกมาอาศัยปั๊บเขาไม่ได้เรียกว่ากายปสาทะละไม่เรียกว่าปสาทะเขาเรียกว่าวัตถุ
ครับ ครับวัตถุ
ถูกไหม
ใช่ครับ
จักขุวัตถุโสตวัตถุฆานวัตถุชิวหาวัตถุกายวัตถุใช่ไหมคะ
วัตถุ วัตถุ ครับวัตถุกายวัตถุ ครับ
เมื่อเขาเป็นวัตถุที่อาศัยปั๊บทีนี้ ตอนนั้นเนี่ย ที่เรียกว่าวัตถุแล้วเนี่ยเพราะว่ามีวิญญาณที่อาศัยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็เรียกว่าทวิสิทธิ์
ครับทวีสิทธิ์
ทวิสิทธิ์มาอาศัย5อย่างนี้
อืม
ในร่างกายเราว่าโดยเรานะจริงๆไม่ใช่เราเลยนะ
ครับ
<laughs> เมื่อมาอาศัยแต่ละที่แล้ว วิถีจะไม่เกิดมันไม่มีถ้าตาไม่บอด และ แสงมีรูปารมณ์มาปรากฏ นะ ถ้าตาไม่บอดนะเขาเรียกว่าตาดี ตาดีนี่ตาไม่บอดนะ มีรูปารมณ์ มาปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเห็นกันไหมฮะตอนนี้
อืม
เห็นครับ
มีแสงสว่าง มีไหมคะตอนนี้แสงสว่างมีไหม
มีครับ
แสงสว่างมี นะ แล้วก็มีมนสิการ
มีครับ
มีการใส่ใจกันไหม
มีครับ
การใส่ใจในการเห็นมี องค์สี่นี่แหละถ้าครบ ก็เท่ากับว่าวิถีจิตต้องเกิดละ
ครับ
ต้องมาอย่างนี้ ต้องตาดีก่อนตาไม่บอดก่อนถ้าคนตาบอดจะเห็นไหมอะ
ไม่เห็นครับ
วิถีจิตจะเกิดไหมไม่เกิด นะเรื่องตาเนี่ยจักขุประสาทะนี่มันดีมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทีนี้เมื่อตาดีแล้วเนี่ย ลืมตามาเห็นทุกอย่างเลย ไอ้สิ่งที่เห็นก็คือสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตถูกไหม
ใช่
สิ่งที่เห็นทางตานั้นเรียกว่ารูปารมณ์ทั้งหมด เข้าใจนะคะสิ่งที่เห็นทางตาไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็แล้วแต่ที่เฉพาะหน้าเราตรงเนี้ยเป็นรูปารมณ์ที่ปรากฏชัดเลยใช่ไหมคะ พอมีรูปารมณ์มาปรากฏแล้วแสงสว่างต้องช่วย ถ้าในห้องนี้มืดตึ๊ดตื้อเนี่ย วิถีจิตก็เกิดยากแล้วนะ เข้าใจใช่ไหมคะวิถีจิตก็แทบไม่เกิดแล้วนะ ถ้าเรานึกถึงตอนกลางคืนนะเราปิดไฟปั๊บเนี่ยมองเห็นสลัวสลัวเนี่ยเขาเรียกเห็นไม่ชัดใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยแต่นี่มีสิ่งนี้จึงทำให้การเห็นชัดขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็มีการใส่ใจมนสิการแปลว่าใส่ใจใช่ไหมคะต้องใส่ใจในการเห็นใช่ไหม มันถึงจะแบบว่าครบในส่วนของการที่วิถีจิตจะเกิดทางตา ต้องมีองค์ประกอบ
แล้วอย่างที่เราเห็นทั่วไปแต่เราไม่ได้สนใจอันนี้ถือว่าเกิดไหม
วิถี
มนสิการมันอยู่ที่มนสิการด้วย
อ๋อเหมือนเราเห็นเนี่ยทั่วไป
คือตอนเนี้ยถ้าคุณ
เหมือนใจลอยอย่างนี้ใช่ไหม
มโนดูอาจารย์นะ
ครับ
แววตาคุณมโนก็เห็น
อ่า
ถูกไหม
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยถือว่าไม่ค่อยชัดละ แต่ตัวของอาจารย์นี่ชัดที่สุดใช่ไหม
ใช่
อย่างเงี้ยอันนั้นวิถีจิตมันต้องเหลื่อมล้ำกันไปถูกไหม
อ๋อ แต่ก็เกิดแต่ว่า
เกิดสิเกิด
แต่เพียงแต่เราไม่ได้สนใจเราก็เห็นทั่วๆไปแวบๆอะไร
การเห็น ใช่ ก็เหมือนกับว่ามันขาดองค์ประกอบเนาะ
อืม
การใส่ใจตรงนั้นอะการใส่ใจเท่ากับการที่เราไปมองจุดใดจุดหนึ่งถูกไหมอะ แต่มันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเป็นนามธรรมใช่ไหม
ใช่
มนสิการ
ครับ
อะ
อย่างนี้แบบเวลาคนใจลอยอย่างเงี้ย
ถ้าคนใจลอย
มองเหม่อ
ไม่มีสติ
เมอ
ไม่มีมนสิการ
ถามว่าตาเขามองจุดนั้นไหมแต่ว่าเขามองแต่ว่า
มองแต่ว่าไม่ได้
ใจของเขามัน ใช่ไหมฮะใจของเขามันชัดในเรื่องราวนั้นมากกว่าใช่ไหม
ใช่
ตาเห็นนะตาไม่ได้บอดนะคนใจลอยอ่ะใช่ไหม
ใช่
ใจลอยแต่ไม่ได้คอยเธอนะ <laughs> ไม่ได้คอยใครนะ แต่ลอยไปเฉยลอยไปถึงเรื่องราวสถานที่อย่างเงี้ยนะเนาะอันนี้ก็พูดถึงว่าองค์ประกอบอย่าลืมว่า เรากำลังพูดถึงว่าตัวทวารจะเกิดขึ้นมาได้คำว่าจักขุทวาร ตะกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
จักขุทวารเนี่ยจะทำงานได้มันก็ต้องมี นามจิตนามเจตสิกใช่ไหมนามจิตนามเจตสิกตอนนี้ยกเอาจักขุ วิญญาณจิตสอง สองดวงเลย
ใช่ครับ
ก็ต้องมาอาศัย จักขุ จักขุปสาทะแต่ตอนนี้กลายเป็นวัตถุ
วัตถุ
ใช่ไหมถูกอาศัยละ เมื่อจักขุวิญญาณ มาอาศัยจักขุปสาทะ จักขุปสาทะเรียกว่าวัตถุ เข้าใจไหมฮะ ทีนี้เมื่อจักขุปสาทะเรียกว่าวัตถุมันพร้อมที่จะทำงานเพราะว่า องค์ประกอบครบ เข้าใจไหมฮะองค์ประกอบครบ ก็ต้องมี วิญญาณขออภัยอ่ะมีทวาร เกิดขึ้นมา ทวารนี่ก็คือไอตัว
จักขุประสาท
จักขุปสาทะนี่เองเข้าใจนะฮะ
ครับ
ตราบใดที่ยังไม่มี อารมณ์ก็เรียกว่ามีรูปารมณ์ใช่ไหมคะรูปารมณ์ตัวเดียวกันค่ะตัวนี้ตัวเดียวกันถ้ายังไม่มีรูปารมณ์มาปรากฏ นะต้องปรากฏกับสิ่งนี้ก่อนสิ่งนี้กับสิ่งนี้ต้องชนกันก่อน เรียกว่ากระทบกันก่อน สิ่งนี้กับสิ่งนี้กระทบกันก่อน ตัวนี้เป็นตัว รับกระทบตัวนี้เป็นตัวมากระทบเข้าใจใช่ไหมคะตัวนี้เป็นตัวมากระทบนะ อันนี้ต้องเกิดขึ้นมาเพื่อจะมากระทบกับ จักขุปสาทะเข้าใจนะคะเมื่อมาจากกระทบปั๊บเนี่ย เขาจะต้องมี สิ่งหนึ่งเรียกว่าวิญญาณ ต้องมาอาศัยเขาไงคะ เพราะมันไม่ได้เสีย มันไม่ได้บกพร่องเรียกว่าไม่ได้ตาบอดตั้งแต่เกิด ประสาทะดีตั้งแต่เกิดเลยเข้าใจนะคะพอเมื่ออาศัยปั๊บ ตัวนี้มาอาศัยตัวนี้ เรียกว่าจักขุวัตถุ จากนั้นมาอาศัยกันแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิดทวารละ เพราะว่าคำว่าทวารเนี่ยแปลว่าประตูใช่ไหมคะวิถีจิตก็เกิด เข้าใจไหมคะวิถีจิตเกิดก็คือรูปแบบแบบนี้ ขั้นตอนของเขา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการที่เราจะ รู้ว่า ปสาทะเนี่ยคืออะไรบ้างหรือว่าทวารคืออะไรบ้างเนี่ย แล้วมันมีที่ไปที่มาลักษณะอย่างนี้ก่อน นะคะทีนี้มาโยงมานะตอนนี้กำลังพูดถึงว่า อารมณ์มาปรากฏแล้ว ถูกไหมคะเมื่ออารมณ์มาปรากฏ คำว่าปสาทะไม่มีแล้วนะตอนนี้เป็นทวารละ แต่นำเอาจักขุทวารมาแสดงหนึ่งทวาร
มีสติ
เพราะว่ามีจักขุวิญญาณมาอาศัยเข้าใจใช่ไหมคะ
เจอ อ่า
มาอาศัย
ใช่
เมื่อมาอาศัยแล้วก็เห็นอะไรเห็นรูปอารมณ์
อืม
เพราะว่าจักขุวิญญาณทำหน้าที่ทัศนกิจ เห็นรูปอารมณ์เมื่อเห็นแล้วการทำงานก็ดำเนินไป ไม่ขาดสายเกิดดับเกิดดับไม่ขาดสายเข้าใจนะคะเรียกว่าวิถีจิต ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาเกิดดับเกิดดับเกิดดับเรียกว่าวิถีจิต วิถีแปลว่าทางเดินใช่ไหมคะก็คือทางเดินของจิต นะคุณรัฐทันไหม
อาจารย์
ไปไหน <laughs> ถูกนะ ยังอยู่นะอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนเนาะ ให้จำรูปแบบของวิถีว่ามีวิถีอันเนี้ยเริ่มจากตรงไหนตัวเลขอะไรบ้างก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงอารมณ์อีกรอบนึง นะอารมณ์ที่จะต้องมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงว่าวิถีเปลี่ยน จาก10
กามภวัง
จาก 5ใช่ไหม เอา10 15 15เนี่ย มี10กับ5 10ก็คือภวังค์10
อ๋อ
เรียกว่ากามะภวังค์ 10 5คือรูปภวังค์5แล้วว่าโดยรวม15เนี่ย
กามภวัง
มีทั้งรูปและก็นาม ทำไมถึงบอกว่ามีทั้งรูปทั้งนามเพราะว่าถ้าหากว่าเราหาภวังค์ หาบุคคลใช่ไหม หาบุคคลหาภูมิ อันเนี้ย10เนี้ย ที่เราเคยคุยกันได้8บุคคลจำได้ไหม
ปุถุชนสี่
ได้11 ภูมิจำได้ไหม
ค่ะ 11 ภูมิค่ะ
15เนี่ย ได้5คน บวก15ภูมิเว้นอสัน
ใช่
จำได้ไหมคะ
ใช่
นะจำได้ไอ้นั้นถ้าหากว่าเราเห็น15เอามาแยกเป็น10กับ5เข้าใจไหมคะ
อืม
แยกเป็น
แยกเป็น
10กับ
เจ็ด
กับ
ห้า
5 เห็นไหม
อืม 5
ถ้าเราเห็นตรงนี้นะเราจะเห็นว่ามันมีแค่15รวมๆแล้วอะภวังค์ ทันนะคะ
อืม
มันมีแค่15และ15มันเป็นภูมิของใครมั่งมันมีแต่รูปกับนามเพราะว่าถ้าว่าโดยบุคคล8ก็คือทุสุ
สุ
ทวิ
วิ
ติ
ติ
ปุถุชนสี่
แล้วก็โสสกะ
อริยะสี่
อนารหันต์ใช่ไหมคะ
อ่า
อันนี้เป็นติอริยะอันนี้เป็นติปุใช่ไหมคะติปุถุชนติอริยะ4 ใช่ไหม
สี่
ได้8บุคคล1 2 3 4 5 6 7 8 8บุคคลแต่ตรงนี้ที่บอกว่าได้5บุคคลเพราะว่ามันเกี่ยวกับภูมิที่เป็นพรหมใช่ไหม
อ่า
ติปุ1แล้วก็อริยะ4 ใช่ไหมคะอย่างนี้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูคนน่ะ คนพวกนี้มีรูปนามหมดเลย
อืม
เข้าใจนะฮะ คนพวกนี้
อืม
ทั้งทุสุทวิติอริยะสี่ ในขณะนี้ถ้าเรามองภวังค์อ่ะ เราจะเห็นว่า เป็นบุคคลที่เกิดมาในภูมิเหล่านี้ มีทั้งรูปทั้งนาม เหมือนเรา หนึ่งเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือ เราอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม พวกเราอ่ะ เป็นทวิก็ได้เป็นติก็ได้ใช่ไหม เพราะเป็นมวิดวงใดดวงหนึ่งได้ไหม
ได้
นี่มวิ8เลยนะ แล้วมวิ8นี่มันอยู่ใน10ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถูกไหมฮะ ทันนะ <laughs> คุณรัต <laughs> คุณอุ่นทัน คุณมนูทัน คุณรัตทันไหมฮะ คุณเอกเขาไปไหนไม่รู้แล้วนะ <laughs> เขาทันอยู่ฮะ เขาทันนะ เนี่ยค่ะ นะ เอาโยมย้ำให้ จะได้มีที่ไปที่มาว่า วิถีที่เรากำลังคุยกันเนี้ย มันเป็นวิถีปัญจภวังค์ เรียกว่าปัญจโวการภวังค์15 ปัญจโวการภวังค์15นะ ทีนี้แยกออกมา เริ่มใหม่ ทีนี้จะมาพูดถึงอารมณ์ละ วิถีทั้งหมดนี้ที่แสดงเนี่ย ที่ท่านแสดงให้เราอะ